สวัสดีค่ะ ฉันชื่อดวงรัตน์วงศ์วิพันธ์ค่ะ อ่า เป็นเนื้องอกที่ปากมดลูก เป็นมาก่อนจะพบยานี้สี่ปีแล้ว อ่า ตอนที่มาพบยานี้ก็ตอนนั้นนั้นผมรู้สึกว่าผมแล้วก็น้ำหนักก็ลดลง เหลือสามสิบเก้ากิโล และพอได้ทานยานี้ก็ไปประมาณสี่ สี่วันอาการมันก็ค่อยดีขึ้นไปเรื่อยๆ พอกินอยู่ประมาณมันกินได้แค่สี่วันก็มีอาการมันมีอาการ ตอนที่เรากินมันมีอาการถ่ายถ่ายออกมาเป็นอุจจาระดำแล้วก็เหม็นด้วย เล็กถ่ายอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดวันกว่าจะอาการดีปกติเหมือนกับคนที่ไม่ป่วย เสร็จแล้วพออยู่กินอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง เนื้อที่ว่ามันงอกอยู่ที่ปากมดลูกมันก็ค่อยยุบยุบยุบจน ประมาณอีกเก้าเดือนที่สองมันก็หายไปเหลือนิดหนึ่งพอกินไปอีกสี่เดือนมันก็หายไปหมดเลย กินแล้วก็อยู่กินอยู่ประมาณเก้าเดือนเสร็จแล้วมันก็หายดี พอหายดีอยู่กินอยู่ได้ประมาณสิบสามปีก็กลับมาได้ลูกใหม่หลงอีกคนหนึ่งค่ะ แล้วพอตอนนี้มันก็ปกติแล้วรู้สึกว่า
แล้วลูกชายเป็นอะไรนะครับ
แล้วลูกชายลูกชายหมอบอกว่าถ้าช้าอีกเจ็ดวันจะมันจะตาย คือลูกชายเป็นไตบวม ตับโต ภูมิแพ้ แล้วก็ติดเชื้อวัณโรคปอดกรรมพันธุ์ ตอนนั้นหมอรักษา ก็ไม่หายมาอยู่ที่โรงพยาบาล มหาราชประมาณสามเดือนได้เลย ก็ยังไม่หายเป็นปกติเลย พอกินชานี้ไปได้ หนึ่งคืนอยู่รุ่งเช้ามันก็บอกว่าท้องของมันที่มันเจ็บมันก็หายเจ็บ แล้วพออยู่อีกสองวันที่โรงพยาบาล มันบอกหมอว่า หมอบอกว่ามันหายดีแล้วมันก็บอกว่ามันจะสอบแล้ว จะกลับไปอ่านหนังสือ และคุณหมอก็บอกว่าขอนอนอีกคืนหนึ่ง พอรุ่งเช้าก็สัญญาหมอก็ให้บอก กินอยู่ประมาณเก้าเดือนเหมือนกันพร้อมกันทั้งแม่ทั้งลูก ก็หายมาพร้อมกันค่ะ ตอนนี้มันอายุยี่สิบเก้าปีแล้ว หายเป็นปกติกินได้ทุกอย่างที่หมอบอกว่า อ่า ไอ้กะปิไม่ให้กินของเค็มๆไม่ให้กินออกกำลังกายที่ว่าแรงๆก็ไม่ให้ออกลูกชายนั้นตอนนี้ปกติเหมือนเดิมเป็นทหารได้เรียบร้อย ปัจจุบันดีขึ้นแล้วค่ะ